ต้องโดนต้องโดนโดน เอาไปอีกโอ้โห เด้งสะท้อใจ <laughs> เฮ้ยดาบ เจาะโล่ไปครับ เสร็จดิล่วงดิ ว้า <laughs> มัน ถือว่าเป็นปืนที่มันอยู่นะเอาจริง ตัวนี้ครับตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเร็วด้วยนะ จัดไปครับเอ้าหายตัวเรียบร้อยครับผมเจาะโล่ทำไมยังไม่ถึงระยะเราเลยสวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆไปดู Ares Regulator กันโอ้ยปืนที่มันโดน nerf จนแทบจะไม่ค่อยเห็นแล้ว ใช้กับเจ้า Ares จะเป็นยังไงบ้างครับผมแต่ว่าเป็น Ultimate Ares นะ Regulator ครับผมปืนเก่าๆยิงระยะ800 เมตรเลยนะอยู่ที่เลเวล1 Mark 3ครับตอนนี้ damage อยู่ที่ 3,150 ยิงที่ระยะ800 เมตร reload 6 วินาทีและการ nerf ที่รู้สึกได้เลยครับผมคือมันยิงห่างขึ้นความรัวของกระสุนเนี่ยมันห่างกันมากขึ้นครับคนก็เลยไม่ค่อยได้ใช้หรือเปล่าเราก็เลยต้องเอามาลองเล่นดูครับผมกับ Ultimate Ares ที่อยู่เลเวล1 Mark 3 เช่นเดียวกันเลือดอยู่ที่ 220,000 นะครับผม speed พื้นฐานอยู่ที่ 63 ไมล์แล้วก็ damage จากความสามารถเนี่ยอยู่ที่ 2,400 ต่อนัดครับยิงครั้งหนึ่งก็ประมาณ 40 นัดได้สำหรับความเชี่ยวชาญจะใช้เป็น damage dealer นะครับแล้วก็เจาะโล่ด้วยสำหรับนักบินวอลเรนโอซูนะครับผมจะทำให้ skill ของเอริสเนี่ย cooldown เร็วขึ้น 30% ครับแล้วก็ damage จากความสามารถครับผมแรงขึ้นอีกตั้ง 35% แน่ skill ต่างๆก็ตามนี้เลยไปครับเพื่อนๆพาเจ้าเอริสเนี่ยลงสนามกันดีกว่ามันจะเล่นเป็นยังไงบ้างนะ Regulator เนี่ยไปกันเลยว้าวถ้าเพื่อนๆซื้อของใน web shop ในส่วนนี้เพื่อนๆพิมพ์โค้ด DMBL ลงไปขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ใช้โค้ด DMBL นะ love love เลย เอริสครับผมตัวนี้เลยตัวนี้เลยเข้ามาระยะ800เฮ้ย test เนี่ยแล้วเดี๋ยวเราก็ไปสร้างปัญหากับเขาอ่ะแล้วเขาก็จะมาไล่ล่าหัวร้อนใส่เรา ใช่ไหมตัวนี้ครับ นี่ไงนี่ไงโอ้โห เนี่ยโดนอุ้ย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 มาแล้ว โอ้ย นั่นไงนั่นไง จัดไปก่อนเลยครับโอ้โหเด้งเหรอเด้งเหรอไม่พอว่ะไม่พอว่ะถูกทำลายเฉย โอเค อ้าวไปแล้วเหรอ ตัวไหนดีวะฮัลโหล โอ้ยอ่ะ แหมดูคาจิวางไปเพียบเลย จับไปครับ เน่เน่เน่โดนโดนโอ้โหย มังกรมังกร ยิงไปก่อนยิงไปก่อนยิงไปก่อน เอาไอตัวนี้เหรอเฮ้ยอยู่ใกล้เกินไป เสร็จดิเสร็จดิไอ้นี่ครับไอ้นี่ครับ เฮ้ย900 เมตรว่ะ จัดไปครับผม เสร็จว่าเสร็จว่ายังอีกแทงซ้ำครับ เสร็จเลยมันแอบว่ะ2 1ครับโจ๊กครับโจ๊กโจ๊กโจ๊ก เอา test เอาต่อเอาให้จบเอาให้จบ <laughs> อะไร ตกใจหมด อู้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  Raptor ครับ ก่อนนะ Raptor มาครับเจาะโล่กลางโล่ด้วยมามีอะไรเอาให้หมดครับ โอ้ จัดไปดีจัดไปดีหุยหมดแล้วหมดแล้วครับยันแม่ลงไป เราเจอครับ ต้องโดนต้องโดนโดนเอาไปอีกโอ้โห เด้งสะท้อใจ <laughs> เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาแล้ว ไอ้ Raptor ตัวเมื่อกี้ครับ เรียบร้อยไปเฮ้ยปืนนี้มันก็ยังเล่นดูดีถ้าเกิดด่านที่เหมาะสม บางทีด่านแคบๆไปก็อาจจะยิงไม่ทันเขานะ เออว่ะ นี่ไงนี่ไงโอ้โห มัน ถือว่าเป็นปืนที่มันอยู่นะเอาจริง ตัวนี้ครับตัวอะไรวะเนี่ยเฮ้ยเร็วด้วยนะ จัดไปครับเอ้าหายตัวเรียบร้อยครับผมเจาะโล่ทำไมยังไม่ถึงระยะเราเลย จัดไปครับ เกินระยะเกินระยะแอบก่อนแอบก่อน เรา support <laughs> เฮ้ยคูรีเหรอยังมีอยู่ใช่ไหมเนี่ยสมัยนี้นะ เร ต้องโดนนี่ครับ ใส่ไปคนนึงว่าแหมไม่ได้ไม่ได้อุ้ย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  เฮ้ยเจาะโล่ครับอ้าว โอเคเขามาหาเราก็เล่นดีวะเรียบร้อยไป ว้าวเฮ้ยตัวไกลตัวไกลตัวไกล2ครับ1ครับ เฮ้ยมันแอบหรือเปล่า นี่ไงนี่ไงนิดแหมนิดเดียวนิดเดียวโอ้ยติด ชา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  <laughs> อุ้ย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  โอ้โหดูมันเด้งเลือด เด้งเลือดกันแบบขึ้นเลยอะ มา โอ้โห เอาไปก่อนว้าวโอ้ยโอ้ยยันแม่ยันแม่ยันแม่โอ้ sorry โอ้โห เพื่อนหนีเลย <laughs> เร็ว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  โอ้โห พอแล้วครับ เฮ้ย Ultimate Arthur ครับ เวอร์อันเนี้ยเวอร์ เฮ้ยเดกอนพีเทอร์มาว่ะ <laughs> โอ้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  จัดไปครับ โอ้โห โอ้โหเลือดเราหมดอ่ะเลือดเราหมดว่ะ ไม่มีแบบฮิวเลือดอ่ะ แย่นะ จัดไปครับผม นี่ไงนี่ไงนี่ไง โอเคโอเคไปครับไปครับ เพนก่อนลูกเพนก่อนลูก แล้วไม่มีอะไรฮิวเลือดได้เลยอ่ะทำไงดีวะไอ้ตัวนี้ครับ800 เมตรถึงปะ ถึงปะวะถึงปะวะถึงดิจัดไปครับ เสร็จ นิดเดียวนิดเดียวโอ้โหกลางโลกไม่ทันเหรอ นี่ มา ปืดไปครับ ปืด ปืดไปเรียบร้อย เอาเสาก่อน เอาไปอีกคนนึงว้าดูดี มาดิมาดิเฮ้ยนี่อะไรเนี่ยเรียบร้อยครับ <laughs> มามา โอ้โห เยอะเชีย <laughs> เอาเสาคืนก่อนเพื่อน นั่นแหละเดี๋ยวเราอาจจะได้ยันแม่ไง ไม่ถึงว่ะ โอเคครับผม โดดไปก่อนครับ ปื๊ดไปครับ เอาอีก เกินระยะเหรอ เดี๋ยวนะเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวก่อนนะ คอนดอร์คอนดอร์ครับ เอาต้องโดนดิ โดดตามครับ เอาอีก เฮ้ยเด้งอีกเหรอ เอออุ้ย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 ดูชดอครับ เอาไป เอาไป เอาสาวก่อนเอาสาวก่อน รอดว่ะเฮ้ย นี่ลงหวบลงหวบ ไอ้ยาแล้วก็โดดหนีดิครับ <laughs> โอ้ยเร็วเร็วเอาอีกเอาอีก เร็วฟันมันฟันมันเออนั่นแหละ แจมให้บักโจ๊กครับ อะไรโจ๊กทำอะไร โอเคขึ้นได้เปล่าวะขึ้นไม่ได้ปะโถ นู่นกระดาษนู่นกระดาษแรปเตอร์ครับ เดี๋ยวก่อนนะ เสร็จป่ะเรียบร้อย assist ครับว้าวดูดี ว้าวโคตรเฟี้ยว เพิ่มรางวัลสิครับผมโอ้โหจาก3.5 ล้านเป็น5.2 ล้าน นี่ไง12 kill 8.6 ล้านครับสุดเกิน เอริกครับผมอุ้ยคอนดอร์ครับ ต้องโดนเปล่าวะเนี่ยแหม <laughs> ทำมั่นใจแหมโชว์ลอยหน้าลอยตาเดี๋ยวเองจะโดนอีกรอบหนึ่งไม่ลงเนี่ยฮะ2 1ครับ เรียบร้อยเลยกิ้วกริ้วอุ้ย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  อุ้ยปิดเฮ้ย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 แรปเตอร์ครับ โอ้โห เฮ้ยมันรีบเอาไททันออกมาสไตล์เนี้ย บุกมาแบบเวอร์ๆอย่างเงี้ย ไม่ได้วะไม่ได้วะเฮ้ย โดนล็อกเลยสมหน้า เร็ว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 เฮ้ย raptor มาอีกแล้ว โอเคครับ จัดไปก่อนเลยครับเจาะโล่ไปดิ เออนี่แหละนี่แหละมา raptor มา เอาจังเอาจังเล่นเพื่อนเราจังเราก็เป็นห่วงเพื่อนนะครับ แต่ขอหนีเอาเชิญมัน เฮ้ยมาเกิดเต็มเสาเลย นี่ไงนี่ไงนี่ไงแม่นิดเดียว หายตัวก่อนครับเฮ้ย raptor ครับแป๊บนึงเพื่อนขอ reload ก่อน นั่นไง นั่นไง ตัวไหนอีกวะตัวไหนอีกวะตัวนี้ครับ เฮ้ยดูดีครับดูดีครับ เอา เฮ้ยดาบ เจาะโล่ไปครับ เสร็จดิล่วงดิ ว้า โอ้ยนุ้ยก็ไอ้ดาบไปคนนึง เดี๋ยวเฮ้ยปักโจ๊กปักโจ๊ก ไม่ได้ว่ะเฮ้ยอุ้ย มาไอตัวไหนตัวไหนโผล่มาโผล่มาสักตัวเหอะ โอ้ เฮ้ยมาสักใกล้เชีย โอ้โห เล็กจ้าเรียบร้อยมา เฮ้ย หงุดหงิดอ้าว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 เร็ว จะมารัวชักช้าอยู่ใหญ่ มาสิ มาจ้า กัดก่อนกัดก่อนเฮ้ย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  อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โผล่มาดิโผล่มาดิ จะเอาว่างั้น <laughs> ทำอะไรเหรอ ตัวนี้ครับเทสครับไปเราไปเล่นกับเทสดีกว่า ผมว่าน่าจะสูสีกันว่ะ เร็ว เออนั่นแหละปับปับเสร็จเลย เคไอ้นี่ครับ ตัวนี้นะเฮ้ย ไปเสาครับเทสดิ ใช่ไหมล่ะ มา จับดีครับจับดีครับล่วง โอ้ ยันแม่ลงไป กลับมาลงจอแล้วครับผมเฮ้ยมันเป็นปืน800เมตรอะผมว่ามันเล่นด่านกว้างๆโคตรมันเลยว่ะซึ่งตอนนี้ส่วนมากปืนก็จะ600เมตรไม่กับ1,100ไปเลยเฮ้ย800นี่หาค่อนข้างยากนะที่มันมีความแรงแบบนี้ด้วย แต่ส่วนตัวผมตอนแรกเว้ยผมคิดว่ามันจะ reload นานเฮ้ย6วินาทีผมว่าไม่น่าเกลียดเล่นได้สบายครับผมถ้าเกิดขึ้นไป8หรือ10เนี่ยอาจจะเริ่มตึงๆแล้ว แต่6วินาทีเนี่ยเฮ้ยมันว่ะเมื่อเทียบกับระยะการยิงของมัน และเพราะว่ามันเป็น damage dealer ด้วยครับผมความสามารถไอความเชี่ยวชาญเนี่ยนะมันก็เลยทำให้ยิ่งยิงไปเรื่อยๆก็จะยิ่งยิงแรงขึ้นเรื่อยๆครับ เฮ้ย work ว่ะอย่างนี้ถ้าเกิดเราเล่นกับ Ravager ก็ยังดีอยู่นะผมว่าแต่ส่วนตัวผมไม่ค่อยได้เห็นแล้วล่ะอาจจะเพราะความยิงช้าของมันนั่นแหละทำ damage ไม่ทันใจศัตรูสามารถเดินหลบก่อนที่มันจะตุยก่อนที่เราจะได้ kill เนาะแต่เอริกก็ถือว่าเป็นสี่ปืนกลางครับผมที่มีโล่ป้องกันได้อะไรได้ก็ถือว่าทำงานแล้วก็เล่นสนุกมากๆเลยครับผมแต่ก็อย่างว่าถ้าเกิดด่านแคบๆปะทะกันมุดเข้ามาเสร็จนะจ๊ะ คือมันบางไงเลือด 220,000 เองนะเฮ้ยแล้วเมื่อล่ะครับผมตอนนี้ยังใช้ Regulator ปืน800 เมตรเนี่ยอยู่หรือเปล่าและใช้กับหุ่นตัวไหนก็มาคุยกันนะ สำหรับวันนี้ผมและเอริสขอตัวก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย บอล